สวัสดีครับ ที่ Wishbeer Review นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเบียร์ตัวใหม่ของของ Duvel นะครับ ที่เป็นเบียร์ Duvel Tripel Hop สองพันสิบหก นะครับ Duvel Tripel Hop แอลกอฮอล์ เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะเป็นสไตล์ Strong Belgian นะครับ Strong Belgian Ale ครับ Duvel Tripel Hop เขาก็ทำตั้งแต่ตั้งแต่ หก ปีที่แล้วครับ คือเป็นเบียร์ Duvel ธรรมดา ที่จะเพิ่ม hop อีกตัวหนึ่งครับ คือ Duvel ธรรมดามันจะมีแค่สอง hop มันจะมี Saaz กับ Styrian Goldings แล้วก็จะเพิ่มทุกปีเขาจะเพิ่มอีกอีกอีกตัวอีกตัวหนึ่งครับ hop อีกตัวหนึ่งแล้วปีนี้มันก็เป็น เอช บี ซี สองเก้าหนึ่ง ซึ่งมันเป็น เป็น hop ที่ยังไม่มีชื่อนะครับ เป็น experimental เรียกว่า experimental เป็น ทดลองนะครับ เป็นทดลอง hop นะครับ ทีเนี้ยลองดูว่ามันเบียร์จะเป็นยังไงครับ เปิดลองดู ดูว่ามันจะมี carbonation ค่อนข้างเยอะครับ ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าเป็นปกติของ Duvel นะครับ ทีนี้ถ้าดูสีมันสีมันก็จะ clear golden นะครับ ค่อนข้างมัน Duvel ทั่วไปครับ อาจจะเข้มเข้ม เข้มกว่านิดนึงนะครับอ่าลองดูครับ ฟองเยอะแต่ว่าอันนี้อันนี้คือเป็นปกติของ Duvel ครับ กลิ่นของ Duvel ตัวนี้ Tripel Hop มันจะเป็น เลมอนมันเป็นมะนาวเป็นพริกไทยครับ มันจะมีของอาจจะมีของดอกไม้ด้วยครับ อลองชิมครับ เบียร์แรงจริงๆนะครับ เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า มันมันเป็นปกติของของ Duvel ทั่วไปครับ ทีเนี้ยตัวนี้มันจะเป็นแบบ body ของเขามันจะ ข้างๆข้างๆอันอันอันของ Duvel ปกติครับ ลองดู แต่ว่ารสชาติไม่เหมือนกัน ที่หลักๆของ Duvel มันจะเป็น Pilsner Strong Pilsner แต่ว่าทีเนี้ย มันจะมันจะกลิ่น hop มากกว่ามากกว่า Duvel ปกติ มันจะ แต่ว่ามันไม่ใช่ hop เหมือนเหมือน hop ของเบียร์อเมริกานะครับ มันจะเป็นเป็นของยุโรปมากกว่า อ่ามันจะมี มันจะมีรสชาติของมะนาวของอะไรที่เปรี้ยวๆครับ แล้วก็ของพริกไทย hop hop แบบแบบยุโรปอะครับ แล้วก็ herbs น้ำตาลนิดหน่อยครับ แต่ไม่เท่าไหร่ครับ ก็ จะมีดอกไม้นิดๆนะครับ อ่าทีนี้ balance มากคือคือว่าแบบ สดชื่นแล้วก็ เปรี้ยวในเวลาเดียวกันครับซึ่งมัน คนที่ชอบดูมันจะชอบมากแน่นอนนะครับ ลองดูอีกทีนึง โอเค ลองมากินกันแล้วก็รีวิวนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ